สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ถึงลีกอเมริกาจะจบลงไปแล้วนะครับ แต่ความประทับใจที่ลีกอเมริกามีต่อนุศรายังไม่จบแน่นอนครับ ล่าสุดวันนี้เพจหลักของลีกก็ได้ลงคลิปของเจเจอีกแล้วนะครับ เป็นการติดไมค์ไว้ที่เจเจในสนาม แล้วก็เป็นรีแอคชั่นต่างๆของเจเจ การแปะมือกับเพื่อนๆตอนอยู่ในสนาม การพูดกระตุ้นเพื่อนๆร่วมทีม การส่งเสียงแสดงอาการดีใจต่างๆนะครับ บอกเลยว่าเจเจสดใสอย่างมากจริงๆครับแฟนๆนะครับก็แซวว่าเจเจเนี่ยเสียงดังสุดในสนามแล้วไหมครับ ส่งเสียงต่างๆนะครับ ช่วยกระตุ้นเพื่อนๆในทีมได้ดีจริงๆ นอกจากฝีมือจะเป็นที่ถูกใจของลีกแล้วนะครับ ความสดใสร่าเริงของเจเจนี่แหละครับ ที่เป็นที่ถูกอกถูกใจของลีกและเพื่อนๆร่วมทีม จนเพจหลักนะครับทำคลิปรวมรีแอคชั่นต่างๆของเจเจลงเพจเลยนะครับวันนี้น่าปลื้มใจจริงๆครับ